สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ได้มาวัดมัชฌิวัดป่ามัชฌิมวาสอยู่อำเภอกุสุมานค่ะได้มาอัด คลิปมาลำอวยพรให้เพิ่นแล้วก็ว่างๆก็เลยพากันมาอัดคลิป ฟังลำเนาะค่ะก่อนอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ จากอุมาพรหน่อยเสียงทองนะจ้า โอ้ยละนอโอ้ยละนอ เอ้ยโอ้ย ละเพิ่นว่าบุญเอ้ยบุญปางนี้ พลามี ได้สร้างก่อโอ้ย นอ ได้เฮ็ดบุญน้ำหลวงปู่นอมือนี้ ซุ่มเจ้า คอยอยู่ดีได้ซุ่มเจ้า คอยอยู่ดีสีหน้านวลโอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนา โอ้ยนาเอ้ยละนา นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ออกจากบ้านให้เจ้าลมขุมทรัพย์เด้อพ่อเด้อเน้อแม่เด้อ ยามเจ้านอนหลับไม่เจ้าฝันเห็นสามตัวทาย อีพ่อเอ๋ยนอนหลับไปให้บายเงินล้าน เงินทอง เงินทองให้ไหลหลังเด้อพ่อเด้อ ขั้นพอมีเงิน100 ล้านอำเจ้ากะสู่สุคน กะอีพ่อเอ๋ยทำงานดีมีใด มีตำแหน่งเอ๋ย โอ้ โอ้โอ้ยเนื้อสูงใหญ่ โอ้ย นอนหลับไปได้ใบบาทแบงแรงเศร้ามิดแรงเศร้านับแต่เงินศรัทธาบุญเหลือล้น ซุ่มซน ซุ่มซนมีดีของโอ้ย น้อง พี่น้องเอ๋ยอีพ่อเอ๋ยไปทางไหนมีแต่คนยอยองตำเจ้าสรรเสริญอีพ่อเอ๋ยบุญกระเพิ่นไปไล่ ทางใจเอ๋ย ให้เจ้า ทวง มีคนสรรเสริญ มีคนยกและยองละบุญเจ้า จังเจริญละบุญเจ้า จังเจริญ โอ้ย โอ้ยนา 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 โอ้ยละนา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุมารพรน้อยเสียงทองแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ